สวัสดีครับผมสิงห์ปั่นออนทัวร์ วันนี้ เปลี่ยนการเดินทางนะครับ คือจากปกติคือสิงห์ปั่นออนทัวร์มันจะต้องขี่รถถีบไหมนะครับ แต่วันนี้เขาจะมาขี่รถถีบนะฮะเขาจะเปลี่ยนการเดินทางด้วยการ นั่งรถไฟ แล้วก็เดินเท้าขึ้นภูเขานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินป่ากัน เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามบนยอดเขากันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ไป
วนอยู่ฝั่งนี้
โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เราได้มาถึงสถานี ไทอันนะครับ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ แต่ว่าก่อนเดินทางเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไร เติมพลังกันสักหน่อยนะครับนู่นนะฮะคุณเห็นไหมครับนู่นก็จะเป็นยอดเขานะฮะที่ขาดไปครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปปีนเขาลูกนั้นกัน นะครับ นี่คือเขาที่เราจะไปปีนกัน แต่ตอนนี้เรามาถึงสถานีแล้วเราต้องไปเติมพลังกันก่อนไป นะครับ บรรยากาศโดยรอบอะ ไทอันนะครับ โอเค นะครับ ก็จากที่เรานั่งรถไฟมานะครับ ลงรถไฟมา แล้วก็เดินเท้าไปกินข้าวที่เซเว่น เสร็จแล้วก็นั่งแท็กซี่มานะครับ <laughs> ตอนนี้ บ่ายโมง 45 นาทีละนะครับ ก็จะมาถึงบริเวณปากทางขึ้นเขานะครับ อันนี้จะเป็นทางด่วนนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นตรงนี้นะครับ ไต่เลาะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมา ก็เดินทางเดินหลายรอบเดิน หมายถึงว่าใช้เวลา พอสมควรเลยเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไป นะครับไต่ขึ้นไปเขา มาเดี๋ยวเราไปดูการเดินทางข้างนี้ของเรากันนะครับพร้อมหรือยังครับหลวง
พร้อมเสมอ
ไปครับผม นี่นะครับ อ่านว่าจะได้อ่านเอานะครับ นี่ก็จะเป็นทางที่เราจะต้องขึ้นไปนะครับ นี่
ตังขึ้นเขา
อันนี้ทางขึ้นเขานะครับ
นี่ว่าตังขึ้นเขานะครับ ง่ายๆเลย
หมู่เฮาอยู่ที่นี่มันอ่านว่าจี
นี่เฮาอยู่นี่
เราอันนี้ เฮาอยู่นี่เนาะ
เฮาอยู่นี่ตังขึ้นเขา
ตัวนี้ จะใช้เวลาอยู่3 วันกับ2 คืน
ครับแล้วจุดนี้เป็นจุดกลางเต็นท์นี่
นะครับ ครับ
กางเต็นท์ได้นี่
มั่ว
อันนี้น้ำปลาจะไหลลงมาทางนี้
มั่ว มั่วได้ใจเหมือนกันนะครับ เอาไป เดินทางนะครับ เดินทาง ไปไปหลวง เย็นครับ ทาง หนทางขึ้นเขาค่อนข้างจะทำไว้ดีเลย นะครับ เห็นนะ ก็จะมีการนำหินมาเลี้ยงขึ้นไปนะครับ โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างจะ ง่ายต่อการ เดิน นะครับ ก็ทางก็จะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเนาะ นะครับ ไป ก็ไกวเดินไปครับ นะ พ่อหลวงบอยนะครับเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
กำแพงเพชรโอ้โหมั่วตลอดเลย
กำแพงเพชร
ย้ายที่อยู่ให้เรื่อย
<laughs> กำแพงเพชรนะครับเพชรบูรณ์กำแพงเพช
กำแพงเพชร
รกำแพงเพชรนะครับ ส่วนผมเป็นคนเจียงไฮ้นะครับ ทางมันทำไว้ ผมว่าทางมันทำไว้สวยมากนะครับมันเป็น
เขาสร้างไว้อย่างดีเนาะ
นะฮะ สองข้างเป็นผานะครับ ปลอดภัยครับทางเดินป่าเส้นนี้ มาง่าย
ทางเขากั้นไว้อย่าง ทางเป็นขั้นบันไดขึ้นมาเลยอะ
เดี๋ยวเราไปเจอกัน อีกจุดหนึ่ง ข้างบนนะครับ ไม่ชันนะทางเดินง่ายสะดวกสบายมาก สวยนะ เขาหินมาเรียง นะครับสวยมาก เรียงขึ้นไป ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไป สวยมากนะเอาหินมาเรียง ตรงนี้เป็น จุดหักโค้ง ขึ้นไปเรื่อยๆ ทางขึ้นไป ท้องฟ้ามืดละ เหมือนฝนจะตกนะครับ นกบินว่อนเลย แสดงว่าฝนใกล้จะตกแล้ว นะครับ ไปกันต่อนะครับ เดินมันธรรมดาไปนะวิ่งครับ อ้าวทางตันเฮีย ทางนี้สิครับ โอ้มืดเลย สวยเลยเห็นไหม สวยมากเลยนะครับ จูบูเลยจูบกล้องเลยจูบจูบจูบ
หาเดินป่าเดินเขาเอา หน่อยนึงหน่อยนึง ยังไม่สุดครับ นี่คิดว่าตรงนี้
ยังนะครับยังไม่สุดนะครับเดินเรื่อยๆ
ยังมีต่อไปเรื่อยๆครับ
ผมว่าเข้าท่าเลยนะฮะทางเดินป่าเส้นนี้ ชอบครับชอบบรรยากาศด้วย มันไม่ได้ร้อนจัดอ่ะคือมันมีต้นไม้อยู่ใช่ไหม มันก็จะพอเป็นร่มลำไรนะครับ
น้ำหมดไปเยอะแล้ว
แดงๆนู่นนะฮะส้มๆนู่นนะฮะเป็นยอดเขาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นกัน
ที่พักให้ด้วย
โอเค
กลับไม่ไหวแล้วนอนพักตรงนี้ได้ครับ
เดี๋ยว ได้ครับได้
ค้างแรมตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนยอดเขาอีกทีนึงนะครับ
แค่หนึ่งตัว ไม่ต้องดูขาหรอกไม่น่าอีกหน่อยนึงเอาไม่หน่อยนี่ว่า งานงอกนะนี่ อยู่ข้างล่างที่ละหน่อยเดียว เดินขึ้นมาไม่สุดสักทีอ่ะ
สีส้มแปร๊ดเลยนะฮะ วะ มันเป็นความงามที่ค่อนข้างแปลกตา
นี่เป็นจุดกระโดดครับจุดที่4ครับ โดดร่ม เห็นไหมป้ายชัดเจนครับ จุดกระโดด บันจี้จัมป์
เดี๋ยวมันจะมีนู่น
เฮ้ยนี่คืออะไร
หาเนาะ เห็นยอดนู่นเนาะ
นี่คืออะไร เอาคืออะไรเอา
เห็ดลิ้นจือนะครับ
เห็ดจือเห็ดพันปีครับ
กิโลละ120,000
120,000ไม่ต้องทำอะไรแล้วที่หายแล้ว
ไปเดินทางกันต่อนะครับ เจอกันข้างบนนะครับ
เอามันขาดตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เป็นจุดขาดแล้วใช่ปะ
ยังครับยัง
มาไม่ถึงสักที เราเดินมานี่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เอ๊ะความจริงมันก็บ่ใจไกลนะ แต่มันไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆไปได้ นะครับ ว้าว สวยนะครับข้างหลัง สองด้านกับหลังหัน แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปดูกัน ว่ามันเป็นยังไง ฟ้ามืดมาเลยนะฮะ
จุดกระโดดจุดที่5ครับ
เฮ้ย
นี่เห็นไหม สุดแล้ว
ยังไม่สุด ข้างบนนู่นครับสุดอยู่นู่น
ฮะ
ยังไม่สุดครับอยู่นู่นสุดอยู่นู่น
ไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยเลาะลงเนี่ยครับ
เนี่ยมันมากี่ลูกแล้ววะเนี่ย รถเธอว่ะเขาพวกนี้รถเธอว่ะ ดูข้างล่างแม่งหน่อยเดียว
ไหลเอาไหลเอา
ว้าวจุดนี้โอเคเลยได้การเลย ได้เรื่องครับจุดนี้ได้เรื่องครับ ใส่แว่นจ้ะ
ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ จากจุดชมวิวกะกี้นะครับเขาก็ เดินตัดลงมานะครับเดินตัดลงมา แล้วทีนี้คือมันลงแล้วก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เป็นจุดชมวิวผมคิดว่าน่าจะเป็น จุดที่สูงที่สุด นะครับน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดอะ ที่จะอยู่ ที่เขาจะไปตอนนี้นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับไปให้สุดนะครับไปให้ถึงจุดสุดยอดของมันนะครับ ถึงแม้ว่า เบื้องหน้าของเราจะเป็น ฟ้า มืดครึ้มมาแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าท้องฟ้ามันจะมืดมน แต่ผมก็บ่หวั่นนะครับ เราจะต้องไปให้ถึงจุดสุดยอดให้ได้ นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้เขาอยู่ตรงปุ้น เดี๋ยวเขาก็ต้องไปตรงเพ เอ๊ะมองไม่เห็นนะครับเมื่อกี้เขาอยู่ไรพุ่น เขาจะขึ้นไปบุ้นแหมกำ
สัญญาณหายด้วย
ไปครับไป มืดมาแล้วนะฮะ ฝั่งนี้ก็มืดฝั่งนู้นก็มืดนะครับ แต่ตรงกลางนี้ก็จะยังสว่างอยู่นิดนิดหนึ่ง ไป อันนี้ก็ไต่ขึ้นเขาแหมแล้ว นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างชันเหมือนกันนะครับ เพื่อรักษาแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความจำ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่จง จุดสุดยอดนะครับ ปลง
ฟังเสียงดิ
ขอเสียงหน่อย
ฟังเสียงดิ ฟังเสียงอะ เสียงหายใจนะ
ไป เจอกันข้างบนครับ มันทำไว้สวยนะครับทาง ไป ครับ ในที่สุดผมก็คิดว่า น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะฮะของ ทางเดินป่าเส้นนี้นะฮะแต่ พอเหลือบไปอีกทีหนึ่ง มันยังมี ดอยจอกมอกขนาดหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็จากระยะสายตาแล้วคือมันจะสูงกว่าหมู่ นะครับแล้วก็จะมีเจือกอยู่ใต้หันก็น่าจะเป็นจุดกลางสุดเลย <sighs> เมื่อไรมันจะสิ้นสุดบูนะฮะ <sighs> เอาไปว่าชมวิวตรงนี้กันก่อนนะครับ เห็นนะฮะเห็นกังหันลมก็ครับตรงนู้นนะครับกังหันลมขอบนู้นก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับ เป็นขอบทะเลแล้ว
ในสวนดอกไม้อยู่ไหนวะก่อนหน้านี้มาเที่ยวสวนดอกไม้กันนะ
นะครับ สวนดอกไม้
มาชี้ไปเรื่อยเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ
สวนดอกไม้
มันจะมองเห็นเขาตรงนี้อยู่
สวนดอกไม้ตรงปุ่นครับ ปุ่นทั้งปุ่นทั้งปลายมือผมคือเอาคนเดียวเด้อนะ
นั่นไงนั่นไงเห็นดอกกุหลาบอยู่ตรงนั้นน่ะดอกทานตะวันน่ะเห็นไหมเหลืองๆน่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
งามครับงามก็ถือว่าเป็นภาพที่ เขาฮ้องว่า ความงามที่แปลกตานะครับซึ่งเราจะบ่ค่อยได้เห็นกันมากสักเท่าไหร่นะครับตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ ก็ผมคิดว่ามันโอเคนะ แดดมาแล้วครับแดดมาแล้วเมื่อกี้ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตก แต่ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ โอ เคเดี๋ยว อาจจะทิ้งท้ายกันแค่นี้ นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะฮะช่อง YouTube ของผมนะฮะสิงห์ปันออนทัวร์นะครับเนาะ
ปันออนทัวร์
นะครับอย่าลืมนะฮะไลฟ์สดของคุณ เสดียงสมไกกุ๊กกุ๊กชื่ออย่างอ่ะ
คนไปทั่ว
คนไปทั่วนะครับ
ไปทั่วครับ อยากไปไหนก็ไปนะไม่ได้คนไปทั่ว
นะ ก็ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยวิวบริเวณนี้นะครับแล้วก็อาจจะทิ้งท้ายวิวด้านบนอีกนิดนึงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ปลวงบ๊ายบายหน่อย
บายแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าอันนี้มาทดสอบไปเฉยครับ
ครับผม
ครับ ได้การ เอาเนื้อเข้าตาเลยเว้ย เราขาดอะไรไปสองอย่างวันนี้ รู้ป่ะ
ต่อนะครับต่อ คือจุดเมื่อกี้ที่ผมปิดกล้องไปผมก็คิดว่า สูงที่สุดแล้วใช่ไหมฮะเดินมาอีกหน่อยก็ เจอจุดที่ผมคิดว่าสูงที่สุด ก็ยังไม่ใช่ จุดนี้ครับ จุดนี้
วันนี้ไม่เดินทั้งคืนเนอะเอาเต็นท์มาป่ะ
จุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแต
เอาเต็นท์มาป่ะ
่ไม่ใช่นู่น นู่นเห็นคนไหม ปลายเขานู่นนู่นคือจุดที่สูงที่สุด
เห็นทางแดงๆไหม
สูงแล้วสูงอีกสูงแล้วสูงอีกนะฮะ ผมคิดว่าสูงแล้วยัง ไม่พอนะฮะนู่น นู่นสูงกว่าอีกนะครับ เอาไม่เป็นไรคือถ้าแดดมันออกอย่างนี้มันโอเคแล้ว
ความสุขไม่เหมือนกัน นะ
ไม่กังวลเรื่องฝนละนะครับเพราะเมื่อกี้มัน
ถ้าสุขกินก็กินไป
แดดเอ้ยมัน
สุขเที่ยวก็เที่ยวไป
ฟ้ามืดนะฮะ
นะ สุขใครสุขมัน
โอเค สุขใครสุขมันพรุ่งนี้ก็เสาร์แล้ว
ได้วันนี้วันเสาร์
อ๋อวันนี้วันเสาร์
ได้วันนี้อาทิตย์ นะ แค่นั้นแหละ
จุดนี้น่าจะเป็นห้องน้ำของใครหลายๆคนนะ <laughs> ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไร
ดูวิว
มีหมามาด้วย
นี่
มีหมามาด้วย ไป เดินตามหมาดีกว่านะครับ
สวย
ลงเขาตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปขึ้นเขาตรงนู้นไป
นอนอยู่ห้องไม่เห็นนะเนี่ย
ไปหลวง
ใช่ไหม เห็นแล้วนอนอยู่ห้องอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่เห็น
นอกจากคุณจะดูสิงห์ป่านออนทัวร์ไง
มาน่ะ นอกจากเปิดดูแค่นั้นแหละ
<laughs>
ดูไลฟ์ผมเนี่ย
คือ จากจุดที่ผมว่ามันสุดแล้วมันยังไม่สุดอีกนะครับคือ ยังมาอีกนะฮะ จุดนี้ผมก็คิดว่า จะสุดอีกมีนู่นอีกนะฮะมีอีกนู่นอีกหนึ่งยอด มันเป็นยอดเขานะครับที่ช่วงนี้มันจะสูง สูงสูงไล่ๆกันนะครับ ความสูงของยอดเขา มันจะไล่ๆกัน นะฮะจากจุดที่ผมว่ามันสูงแล้ว ก็มาอีกก็ยังมีอีกจุดหนึ่งมันจะเป็นหย่อมเป็นยอดเป็นยอดเป็นยอดเขาไปนะครับ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ย อันเนี้ยลง ว่ะ อันนี้ขาลงนะครับ
ขึ้นเขานี่2 ชั่วโมง
พอลงมา เสร็จแล้วก็ต้องขึ้นไป เห็นปะ นะครับ <laughs> แนะนำเลยนะครับสำหรับ คนไทยนะครับที่มาทำงานในไต้หวันนะครับหรือพี่น้องคนไทยเราไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาอะไรหรือว่า ใครก็ตามนะครับที่สนใจจะมาเดินป่า เส้นนี้นะฮะแนะนำเลยครับเป็นเส้นทางที่ สะอาด สะดวก ปลอดภัยด้วย นะครับ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะครับผมคิดว่า เหมาะมากนะครับกับการพาครอบครัวมาเดิน นะครับแต่ก็ คุณก็ต้องมีการ ออกกำลังกายมาบ้างส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า อยู่ๆคุณ ไม่มีการ ออกกำลังกายเลยอยู่ๆคุณจะ มาเดินก็ผมคิดว่ามันคงไม่ไหวเหมือนกันนะฮะคุณก็ต้องมีการออกกำลังกายมาส่วนหนึ่ง นะครับ เหมาะมากครับทางก็ค่อนข้างสวยนะฮะทางมันจัดไว้ดีเห็นไหมมันเป็นก้อนหินมันจัดเรียงมาอย่างดีเลยนะครับ ทางสะอาดมากนะครับ ไม่มี แมลง นะครับไม่มีแมลง ไม่มี ยุงมั้ง ไม่แน่ใจแต่ยังไม่โดนกัดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ
เขาฉีดยาฆ่าแมลง
<laughs> เยี่ยมเลยนะ ยอดเขายอดต่อยอดนะฮะตรงนี้มาอยู่อีกหนึ่งยอดละข้างหน้าผมยังมีอีกหนึ่งยอดนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหนดีนะ
ลง
ไม่ทางนั้นมันไม่ใช่ทางลงครับทางนั้นมันน่าจะเป็นทางเข้าห้องน้ำ
อะไร
ครับ
ไปทางงานไปนำไป
ทางนี้นะโอเค ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ <laughs> พี่น้องประชาชน <laughs> ที่ดูสิงห์ปั่นออนทัวร์นะครับ เห็นไหมลงอีกละ
คนไป
พอลงตรงนี้นะครับ ลงไปสักระยะหนึ่ง มันก็จะต้องขึ้นเสร็จแล้วก็จะไปยอดเขานุ่นเห็นไหม
รถปั่น
มันลงแล้วมันขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น
เขาเป็นเขาลูกต่อลูก
มันเป็นทางที่ โอเคครับผมให้คะแนน5เลย นะครับ
5 เต็ม
เต็มไม่ใช่5สิ
5 เต็ม 100
เต็ม10 คะแนนเต็ม10ผมให้
เอา5 เต็ม 10
9.5 เลยป่ะ คะแนนเต็ม10ผมให้ 9.5 เลยนะครับ ปลอดภัยสะดวกสบายสะอาด นะครับ แล้วก็ไม่โหดจนเกินไป โอเคสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสิงห์ปั่นออนทัวร์สวัสดีครับ ครับ คือ ด้วยความที่เรา ไม่ได้ศึกษาละเอียด นะครับ ของเส้นทางนะครับ คือดูเพลินๆแล้วก็ อ่านไม่รู้เรื่องแหละภาษาด้วย ผมก็คิดว่า มันสุดแล้วก็ยังไม่สุดอีกเห็นไหม ผมเปิดกล้องมาน่าจะ2รอบแล้วนะครับที่มาอธิบายว่าผมคิดว่าสุดแล้วมันยังไม่สุดมันต้องขึ้นไปอีกลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้น สุดท้ายเราก็มาเจอจุดที่ว่าสูงที่สุดนะครับเป็นจุดที่ว่าปักหมุดด้วยนะครับก็คือจุดนี้เดี๋ยวเรารอให้เขาถ่ายรูปมันเสร็จแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราไปจุดนี้นะเราไปรูปคลำๆนะครับแสดงถึงการมาเยือนของเรานะครับว่าเราได้มายังจุดนี้แล้ว
สุดละสุดจริงสุดจริงจริงจริง
สมบูรณ์แล้วสุดจริงๆนะ อันนี้ก็จะเป็นหมุด แสด
แสดงอะไรอ่ะ
งอาการแสดงอะไรสักอย่างนะครับ ใครไม่รู้ก็ดูเอาเองนะครับ <laughs> นะ
คืออะไรวะ
หมุด
ให้อ่านออกอ่ะ
ไม่รู้
อ่านดิ
นะครับ
อ่านแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยอ่านหน่อยอ่านหน่อย เอามีข้างเดียวด้วย
600 เมตรเอง นะครับความสูงตรงนี้นะครับ
คนเรียนล่างไม่เป็น
600 เมตร600 เมตร นะครับ600 เมตร600 เมตร
อะไร
ลอง เฮ้600 เมตรนะครับ600 เมตรนะครับ โอเคโอเคโอเคนะครับพิชิตได้พิชิตได้ สำเร็จสมบูรณ์
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
นะครับ
เขาโชว์หน่อยอันนี้เดินมา3 ชั่วโมงเพิ่งจะมาหาป้ายอันนี้แหละ จริง
อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ
เดิน 3 ชั่วโมงอ่ะ นี่แหละ สุดแล้วเหรอครับสุดแล้ว สุดจริงครับ
<laughs>
คงไม่ต่อนะถ้าต่อมันก็คงจะ หาเต็นท์นอนที่นี่แหละ
ไม่ไหวแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะครับ สุดละขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ปล่อยไม่ได้ปล่อยแล้วร่วงอ่ะ
มองถือป้าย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 โชว์หน่อยเหรอ มุมนี้สวยมุมนี้สวย มุมนี้สวย ถือป้ายโชว์กล้องเลยครับ หนึ่ง สองสามแชะแชะ